ก็ตอนนี้ฝนมืดฟ้ามัวดินมาเรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> เออวันนี้ก็รออยู่ตัวเดียวนะครับ รอเจ้าสามกุกป่าภูเขานะฮะ จนฝนตกตอนนี้ก็ปล่อยๆนะ
สวัสดีนะครับ ผมวิม่วนไง่กรุ๊บนะครับ ผมสวัสดีทุกท่านที่ชื่นชอบในเกมกีฬาการต่อนกเขาใหญ่ทุกๆท่านครับ วันนี้ก็เจอเจอกับผมอีกหนึ่งคลิปนะครับ ผมพาทุกท่านเดินทางมาสัมผัสบรรยากาศในป่าภูเขานะครับ ผมท่ามกลางป่าละเมาะนะครับ ตอนนี้นะฮะ เป็นพื้นที่ว่างนะครับ ผมโอ้แดดส่องนะครับ เป็นพื้นที่ที่เรียกว่าเป็นชายเขานะครับ ผมตีนป่านะครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่หลังรถนะครับ ผมทุกคน <laughs> ก็จะ สูงๆหน่อยวิวก็จะสวยหน่อยนะครับ ทุกคน นะฮะก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมที่ชื่นชอบศาสตร์และศิลป์ในนกเขาใหญ่สบายดีไปยังพี่น้องสปป.ลาวพร้อมครับ อ่ะวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ พานก ฝึกนกหัดนะครับ ผมมาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในป่าภูเขานะครับ วันนี้เอาเป็นเจ้าปืนใหญ่นะครับ แล้วก็ เจ้าแสงทิพย์นะครับ ออกมาไล่ล่านะครับ ผมตามเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในป่าภูเขานะครับ มาถึงตอนนี้ก็เวลาประมาณจะเจ็ดนาฬิกาแล้วครับ ผม ได้ยินเสียงนกอยู่นะครับ ทุกคน ก็อยู่สองสามตัวครับ ก็พอรู้จุด นะครับ ถ้าเรามาเช้าเราก็จะรู้จุดนะครับ ผม พอรู้จุดแล้วเราก็จะจี้จุดเลยนะครับ แต่ว่าป่ามันจะรกๆหน่อยนะครับ ทุกคนดู มันมันจะเดินทางค่อนข้างยากหน่อยนะครับ ป่ามันจะรกๆหน่อยนะครับ เราก็จะได้เดินเดินทางแค่ตามที่ อ่า เป็นร่องทางไปอะไรอย่างนี้นะครับ ผมเป็นร่องทางที่เข้ามาป่าอย่างนี้นะฮะ นี่อย่างนี้นะครับ จากนั้นก็จะขึ้นต้นไม้แบบ ใกล้ๆข้างทาง นะครับ อยู่นี่ถือว่ามีตัวนะครับ ห้าหกตัวเลยนะครับ เสียงที่ขันโยนนะครับ แต่พอสายๆหน่อยอาจจะ ไปหากินที่อื่นนะครับ นี่บินไปอีกตัวหนึ่งนะครับ อ่ะสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ ผมแล้วก็ชื่นชอบในศาสตร์และศิลป์ของนกเขาใหญ่นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันนะครับ ผมกดติดตามไว้ให้กันด้วยเด้อเป็นกำลังใจให้กันครับ ผมก็มาลุ้นกันครับ ผมว่าวันนี้ เจ้าปืนใหญ่แล้วก็ เจ้าแสงทิพย์จะทำแต้มได้หรือเปล่านะครับ หรือว่า จะเก็บตัวไหนได้นะครับ ผมไปไปลุ้นกันเลยครับ ผมก็จะไม่รอช้านะเดี๋ยวนกมันจะไปที่อื่นก่อนนะครับ ผมไปหากินก่อนเพราะว่าป่ามันรกนะครับ พอสายๆมานกอาจจะ หากินที่อื่นนะครับ เช้าๆก็จะหวงถิ่นแถวนี้อยู่นะครับ ช่วงเช้าเป็นเวลาที่ต่อนกที่ได้ดีมากๆเลยนะครับ ทุกคนไปลุ้นกันครับไปนี่ สองตัวนี้นะครับ ไปทุกคน ขันแล้วครับ เจ้าแสงทิพย์ลุ้นกันลุ้นกันนกเยอะ เป็น เจ้าปืนใหญ่นะครับ ใส่ต่ำๆนะทุกคน ไม้แบบนี้ไม้ป่าละเมาะแบบนี้ ไม่จำเป็นต้องใส่ต้นสูงนะครับช่วงเช้าๆอ่ะ ใส่ต่ำๆเลยนะครับ เอาแล้วครับ ไป ไปลุ้นกันลุ้นกัน นี่ครับนะ ไปเดี๋ยวนกป่าจะมาครับไป โอเคนะครับทุกคนมืดๆหน่อยนะครับ ก็ รีบใส่นะครับ นกมี หลายตัวนะครับ ขันอยู่ คนละมุมคนละแก่คนละทิศคนละทางนะครับ ไม่รู้เสียงไหนเป็นเสียงไหนนะครับ ไม้แบบนี้โอกาสที่จะตี ค่อนข้างน้อยนะครับจริง เพราะว่านกพอนกมันเยอะ มีเป็นสิบนะครับเอาไปเอามาไม้เนี่ย มีเป็นสิบเลยน่าเล่นนะครับ นกน่าจะอยู่ทั้งวันเลย มันเป็นป่าละเมาะเป็นป่าย่อมๆนะครับทุกคน แล้วก็ ย้อนเสียงมองไม่เห็นหน้ากัน นะครับก็เป็นตีนเขานะครับนะ ก็จะเป็นตีนเขา อ่าเนี่ยนี่มองเห็นหน้ากันแล้ว ก็จะเป็นตีนเขานะครับ เป็นตีนเขาแล้วก็เป็นป่าละเมาะลงมาลงมาเป็นที่ราบลงมานะครับ ตอนนี้ นกยังไม่ไม่สนใจนกต่อเท่าไหร่นะครับ สังเกตว่า นกป่า ยังขันโยนอยู่นะครับยังไม่มีตัวมาเถียงหรือตัวมาโต้หรือตัวมาตอบนะครับ ต่างตัวก็ต่างขันโยน นะฮะแต่ว่านกต่อเรานี่เรียกอยู่ เรียกเรื่อยๆอยู่นะครับ นกต่อเราเรียกเรื่อยๆแต่ ต้องรอดูว่านกป่าจะ เข้ามาเถียงหรือว่าอาจจะเข้าตีเลยนะครับผมช่วงเช้าอย่างเงี้ย นกป่าอาจจะเข้าตีเลยนะครับ เช้าๆตะกี้รีบๆหน่อยนะครับทุกคนรีบๆรีบเอาขึ้นนะครับ ก็รีบเปิดคลิปแล้วก็รีบเอาขึ้นถือว่าเช้านี้ถือว่าผมมาถูกหมายถูกจุดนะครับ แต่จะได้ตัวหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ต้องรอดูอาการของนกป่าก่อน ว่านกป่ามันจะเข้าตีหรือเปล่านะครับมันจะหวงถิ่นหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ ตอนนี้แถวนี้เงียบนะครับ แถวนี้เงียบ เราไปโซนด้านนู้นเยอะนะครับ วันนี้น่าจะเล่นป่าละเมาะ ครึ่งวันเลยนะครับรอดูเพราะว่าช่วงประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาอย่างเงี้ยนะครับนกป่าก็จะ ลงหากินนะครับลงหากิน สิบเอ็ดนาฬิกาลงหากินเที่ยงขึ้นนอนนะครับ เหมือนคนเลยนะครับ เที่ยงขึ้นนอนแล้วก็ จะไปลงหากินอีกทีหนึ่งประมาณบ่ายสามโมงนะครับ บ่ายสองโมงบ่ายสามนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็เย็นก็ขึ้นขันหาต้นนอนนะครับสี่ห้าโมง อ่ะ เดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับทุกคนว่า จะมีแต้มหรือเปล่าแต่ ดูเหมือนน่าจะมีนะครับ เนี่ยทริปที่แล้วนะครับทุกคนทริปที่แล้วช่วงเช้าเนี่ย ก็เหมือนจะได้ตัวนะครับสำหรับเจ้าปืนใหญ่แล้วก็เจ้าแสงทิพย์นะครับเหมือนจะได้ตัวแต่ก็ไม่ยอมเข้าตีนะครับมีนกจริงแต่ไม่เข้าตีนะครับก็เถียงกันไปเถียงกันมานะครับ <laughs> ต่างคนก็ต่างเถียงกันไปมาคิดว่าพวกเดียวกันยังไงไม่รู้นะครับ ก็เลยไม่ตีพอไม่ตีนกก็เลยกระจายไป กระจายไปหากินหาอะไรก็เลยก็เลยได้ย้ายหมายนะครับ ทีนี้ หมายนี้ก็เช่นกันนะครับผมทุกคนก็ไม่แน่นอนว่าจะ ได้ตัวหรือเปล่านะครับ เนี่ย แต่ สู้สู้หมายที่แบบอยู่เดี่ยวๆโดดๆไม่ได้นะครับแบบมีคู่หนึ่งสองคู่อะไรอย่างนี้นะครับเวลาเราขึ้นปุ๊บเนี่ย มันหวงถิ่นหวงที่เลยนะครับทุกคนก็แป๊บเดียวก็จะบินเข้ามาเลยบินมาแล้วก็จะมาตีเลยนะครับก็อย่างนั้นก็ได้ตัวไวหน่อยนะครับแต่ถ้าเป็นหมายไหนที่นกเยอะๆนะครับผม ก็โอกาสเข้าตียากนะครับเมื่อ ในทริปที่แล้วนะครับผมในทริปที่ผ่านมาก็เอาเป็นนกต่อดินมาอยู่นะครับแต่พื้นที่ลง มันก็จะเป็นข้างทางอย่างนี้นะครับมันจะเป็นข้างทางนะฮะมัน พื้นที่ลงนกดินมันยากนะครับผมแล้วก็เราต้องเฝ้าระวังไหนจะพังพรนะครับกระปูดเหยี่ยวเอยนะฮะงูสิงเอยอะไรอย่างนี้นะครับทุกคนเพราะนั้นนกต่อดินก็หาพื้นที่ลงยากครับในป่าแต่ถ้ามีพื้นที่ได้เล่นได้ลง นะฮะก็น่าจะมีแต้มนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรารอลุ้นกันครับทุกคนพูดเยอะแล้ว <laughs> ตื่นเต้นครับผมรอรอรอ
อ่ะทุกคนก็ แดดร้อนนะครับ เดินไปเก็บเจ้าปืนใหญ่นะครับ เจ้าปืนใหญ่ก็
ก็พักอยู่นี่นะครับ พอดี คือหมายเนี้ย นะฮะก็ คือนกมันเยอะนะครับผมทุกคนพอนกเยอะปุ๊บเนี่ย เหมือนมันจะไม่สนใจนกต่อเรานะครับทั้งที่นกต่อเรา ดึงเรียก ทำดีแล้วนะครับแต่ว่าเหมือนเหมือนไม่ สนใจนกต่อเราตอนนี้ เป็นเวลาประมาณสิบโมงแล้วครับผมผมอยู่นี่ประมาณสองชั่วโมงแล้วนะทุกคน ประมาณสองชั่วโมงแล้วล่ะ จะสิบโมงแล้วนะครับอยู่ประมาณสองชั่วโมง แต่ว่าก็ได้ยินเสียงนกเข้ามาเถียงเจ้าแสงทิพย์อยู่นะฮะ ผมก็ไปเฝ้าเจ้าปืนใหญ่นะครับเพราะว่าเจ้าแสงทิพย์ผมมีกล้องติดไว้อยู่นะฮะ แต่ก็อันตรายก็ไม่แน่นอนนะครับ พอดีแล้วผมอีกอย่างหนึ่งผมเจอสามกุกนะครับอยู่ป่านี้แหละ แต่ว่า มันอยู่อีกด้านหนึ่งเพราะนั้น ผมจะเอาทั้งสองตัวเนี่ย ไปใส่ด้านนู้นเลย นะฮะอาจจะได้ลุยป่าหน่อยหนึ่งหรือยังไงไม่รู้ เดี๋ยวผมไปเก็บ เจ้าแสงทิพย์ก่อนนะครับผมไม่รู้ว่าติดหรือยังหรือไม่ติดหรือยังไงเดี๋ยวไป เก็บเจ้าแสงทิพย์มาแล้วก็จะ ไป หา ตาม สามกุกนะครับสามกุกเสียง เสียงเล็กไปกลางนะครับเสียงไม่ถึงกลางนะครับเสียงโยนขันเพาะมากๆเต็มเปี้ยเลย เออก็ยังเจอตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่สองแล้วที่ผมเจอนะครับ เป็นตัวที่สองนั่นแหละที่เจอ ก็ อีกตัวหนึ่งก็ยังไม่ได้ไปตามนะครับตัวนี้ ตัวนี้เสียงขันโยนเพาะนะทุกคน ขันโยนเพาะมาก อยู่ในป่าด้านนู้นครับ ด้านนู้นนะฝั่งนู้นนะ นะ เดี๋ยวผมจะ ไปนะครับทุกคนไป เดี๋ยวเราไปเก็บ เจ้าแสงทิพย์แล้วก็ ไปตามลิ นะ แสงทิพย์ยังเรียกอยู่นะครับ ไม่รู้เรียกนก ไม่รู้เรียกนกอะไร เอาขันโยน ก็เดินไปเดินมาก็เหนื่อยนะครับทุกคน เหงื่อแตกเหงื่อท่วมนะเห็นสภาพหมายไหมครับ เห็นป่าภูเขาด้านหลังนะครับ ไปเดี๋ยวเราเก็บเจ้าแสงทิพย์ แล้วก็ ไปตามสามกุกกันครับ ไป อ่ะทุกคนก็เดี๋ยวเรา ไป เข้าหมาย สามกุกกันนะครับ โอ้เหนื่อย <laughs> อ่ะทุกคนเราก็ เดินมา ถึง หมายที่สามกุกขันโยน อยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ผมก็เอามาทั้งสองเลยนะครับนี่เจ้าปืนใหญ่ นี่ เจ้าแสงทิพย์ครับ อยู่ตันทั้งคู่นะครับ <laughs> กล้องก็หมุนไปหมุนมาอ่ะ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะ เอาเป็น
เจ้าแสงทิพย์ขึ้นต้นนู้นนะครับ ส่วนเจ้าปืนใหญ่นะครับ ก็จะขึ้นต้นนี้นะครับ ต้นนี้นะครับ อากาศครึ้มๆนะครับวันนี้ก็ครึ้ม ช่วงนี้มันฤดูฝนนะครับ สายๆบ่ายๆมาฝนก็จะตกหน่อย เดี๋ยวขึ้นเสร็จแล้วก็จะ แอบอยู่แถวนี้นะครับผมรอฟังเสียงเซ็กเช้าเซ็กเซาเสียงอีกทีนึงไปรอลุ้นรอติดตามครับ ก็ขึ้นเจ้า แสงทิพย์นะครับตรงนี้นะฮะ ต้น ประดู่นะครับ สุดไม้เลยนะครับแปดเมตร คนอีก ไม้นี่สิบเมตรสุดสุดไม้เลยนะครับไป นี่สามกุกขันอยู่แถวนี้ครับ เดี๋ยวไปขึ้นเจ้าปืนใหญ่ นะครับ อ่ะทุกคนก็ขึ้นเจ้าปืนใหญ่สับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะ ปืนใหญ่แล้วก็แสงทิพย์ก็ขันเรียกกันอยู่ แสงทิพย์อยู่นู่น ปืน ปืนใหญ่อยู่นี่ ไป ไปทุกคนก็ ไปลุ้นกันครับว่าจะจะได้ตัวหรือเปล่านะฮะสามกุกนะครับ จะใช่ตัวหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่ผมเดินมาก็น่าจะบินหนีแล้วแหละครับ แต่คิดว่าน่าจะกลับมา ไป ลุ้นกันครับหมายนี้ยาวๆนะครับ อากาศครึ้มๆไม่ร้อนมากนะครับ แต่เป็นร้อนอบอ้าวนะครับเหมือนเห็ดจะออก ไปไปลุ้นกันครับ อ่ะทุกคน ตอนนี้ดูเหมือนว่า นกป่าเข้าร่วมเจ้าแสงทิพย์นะครับ เถียงกันนานอยู่ น่าจะใช่ตัวนะครับเสียงนี้ ไม่รู้หรือเปล่านะครับ ต้องรอลุ้นครับว่าจะใช่ตัวหรือเปล่าแต่ว่าเสียงผมว่าน่าจะใช่เสียงนี้เลย สามกุก เต็มนะครับป่าภูเขา ภาวนาให้ได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรารอลุ้นกันต่อนะครับทุกคน ถ้าได้แล้วจะใช่ตัวหรือเปล่าเดี๋ยวลองไปดูตัวถ้าถ้าขอให้มันได้เถอะนะครับตัวไหนก็ได้ ตอนนี้เข้าเถียงเข้าร่วมต้นนะครับ แต่ปืนใหญ่ยังไม่มีตัวมาร่วมต้น เดี๋ยวเรารอลุ้นรอติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคน
อ่ะทุกคนก็ ตอนนี้เวลา บ่ายสองโมงครึ่งนะครับ ก็เล่นตั้งแต่เช้าเลยตะกี้เพิ่งเดินไปดูนกนะครับ ก็ ว่าทำไมมันหยุดขันกันนะครับคือมันพัก <laughs> นึกว่าเรียบร้อยไปแล้วนะครับผมสามกุกตัวนั้น ก็ยังรออยู่นะครับวันนี้ วันนี้นกเล่นเนี่ยเป็นไม้ที่สองนะครับ แช่เลย ก็ยังได้ยินเสียงขันของเจ้าสามกุกอยู่นะครับ คิดว่าน่าจะใช่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวก็ลงกิน พอลงกินแล้วก็ขึ้นมา โต้มาเถียงนะครับกับเจ้าแสงทิพย์นะครับแต่ว่าไม่ได้ไปเถียงกับเจ้าปืนใหญ่นะครับ ก็จะรออีกสักประมาณสักชั่วโมงหนึ่งนะครับผมสักประมาณสักบ่ายสามโมงครึ่งนะครับ เมื่อกี้เดินไปนะครับ เหงื่อท่วมเลย แดดร้อนนะครับเนี่ยเพิ่งเพิ่งครึ้มมาลมเพิ่งมานะครับ <laughs> ไม่ได้ไปไหนเลยนะครับทุกคนก็คิดว่าน่าจะเอาตัวเดียว แล้วก็จะคุ้มไปเลยอะไรอย่างนี้นะครับผมกับการรอคอยถ้ามันได้ก็โชคดีนะครับ ถ้าได้ก็โชคดีไปถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับวันหน้าวันหลังวันต่อไปเรายังมีอีกนะครับในการที่จะต่อนกเขาใหญ่ให้ได้ตัวนะครับ ถ้าอยากจะได้ตัวเยอะๆนี่ มันก็ เราก็ต้องไป เรียกได้ว่าย้ายหมายไปเรื่อยๆย้ายหมายไปเรื่อยๆไปหาตัวที่ดุหาตัวที่เก่งหาตัวที่เข้าตีไวๆอะไรประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเราอยากจะปักหลักนะครับอยู่กับ จุดใดจุดหนึ่งอะไรอย่างนี้เราก็ต้องตัวนั้นนกป่าตัวนั้นก็ต้องเป็นตัวที่เรียกได้ว่าหายากหายากที่สุดนะครับแล้วก็กว่าจะได้มาหรือเปล่าไม่รู้นะครับ <laughs> วันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันนะครับ ฝีมือนกต่อยังไม่เก่งเท่าไหร่นะครับก็ อาศัยลูกฟุกแล้วกันรอดูว่าช่วงเย็นมันจะกินข้าวกินน้ำกินปลากินอาหารอะไรสับเสร็จแล้วก็ จะขึ้นมาเถียงอีกรอบหนึ่งหรือเปล่านะครับเมื่อเช้าเจ้าแสงทิพย์เถียงกันแบบหืมเถียงนานมากเลยนะครับ เถียงเรียกได้ว่าประมาณสักสองชั่วโมงได้นะครับผมเถียงกันนะอยู่ต้นเดียวกันด้วยซ้ำไปนะครับร่วมต้นแล้วนะอ้าวลมมาแล้วครับ ไม่รู้ว่าฝนจะมาด้วยหรือเปล่านะครับทุกคน นี่ ลมมาแล้วนะครับ อ่ะไม่รู้ว่าฝนจะมาด้วยหรือเปล่านะครับ ภาวนา ให้ ฝนยังไม่มานะครับถ้ามาก็คงต้องได้ ตอนนี้บ่ายสองโมงครึ่งนะครับเนี่ยเพิ่งจะลมมาตะกี้แดดเปรี้ยงเลยนะครับ เหงื่อท่วมเลยผมเดินไปแอบดูนกนะครับ แต่ก็ระยะไม่ไกลมากนะครับผมก็ไปดูแล้วก็มากินน้ำกินอะไรนะฮะอ่ะโอเคทุกคนเดี๋ยวรอลุ้นกันว่าจะทำแต้มได้หรือเปล่านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับโอเคครับรอลุ้นรอติดตามครับทุกคน
อ่ะทุกคนก็ตอนนี้ฝนมานะครับเสียดายมากๆเลย ตอนนี้บ่ายสามโมงจะครึ่งแล้วครับผม ในการที่เราอยู่ หมายหนึ่งหมายใดหมายหนึ่งนะครับก็เป็นการรอคอย นะฮะแต่ถ้าเราได้ตัวที่เราหมาย ตัวที่เรารอคอยนะครับก็ถือว่าคุ้มนะครับแต่ว่าฝนมา เดี๋ยวไปดูก่อนนะครับ ไปดูก่อน ว่ามีตัวมาร่วมหรือเปล่านะครับ แต่เจ้า ปืนใหญ่น่าจะไม่มีตัวมาร่วมเพราะยังขันโยนอยู่ ส่วนเจ้าแสงทิพย์นี่ ไม่แน่นะครับ ตอนนี้จะต้องไปเก็บนกก่อนนะครับฝนมา อ่ะ มาครับทุกคน ก็ตอนนี้ฝนมืดฟ้ามัวดินมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เออวันนี้ก็รออยู่ตัวเดียวนะครับรอเจ้าสามกุกป่าภูเขานะฮะ จนฝนตกตอนนี้ก็ปล่อยๆนะครับกำลังจะเก็บนกกลับบ้านนะครับ วันนี้นกต่อทำเต็มที่นะครับแต่ว่า ด้วยปัจจัยนะครับผมในสภาพหมายแล้วก็ สภาพอากาศนะครับผมก็ไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลย ก็คือนกต่อไม่เก่งนะครับผม <laughs> นกต่อไม่เก่งนะครับนกต่อไม่เก่งก็เราก็ต้องฝึกฝนฝึกซ้อมนะครับอย่างต่อเนื่องนะฮะวันนี้ก็ถือว่า สนุกมากๆนะครับผมก็นอนหลับไปตื่นหนึ่งนะครับรอนกนะฮะก็โอเคนะครับทุกคนก็ขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามนะครับผมและก็รับชมและให้กำลังใจกันมาโดยตลอดนะครับยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะครับทุกคน ตอนนี้ฝนฟ้าอากาศเริ่มมาแล้วครับ <laughs> ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับผม สวัสดีครับ แห้วแห้วแห้ว